โอเคทุกท่านพร้อมนะคะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้เนาะวันนี้นะคะในส่วนของตัววันนี้แทนตัวเองว่าพี่ปอเช่ดีกว่า น้องๆก็จะได้คุ้นเคยกับพี่มากขึ้นนะคะ วันนี้พี่จะพูดถึงเรื่องใกล้ตัวของน้องๆ ซึ่งหลายๆ คนในที่นี้อาจจะได้รับฟังจากวิทยากรที่เรารับเชิญมามากมายก่ายกองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายเนาะความรู้ทั่วไปหรือแม้แต่ตัวของน้องๆเองนะคะ ที่เป็นเรื่องใกล้ตัว วันนี้เราจะนำเสนอในส่วนที่เพิ่มเติมจากสิ่งที่มันใกล้ยิ่งกว่า และเราก็ควรที่จะมาร่วมกันนะคะ วันนี้เรามาสร้างจิตสำนึกด้วยกันนะคะ ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่องค์กรของเราเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกันมากยิ่งขึ้นเนาะพี่ก็จะพยายามยิ้มให้กับน้องๆทุกคน ถ้าใครมีปัญหาสงสัยเดี๋ยวค่อยถามพี่อีกทีหนึ่งนะคะ มองจากภาพนี้แล้วน้องนึกถึงอะไร น้องสมใจว่าไงคะ มีความคึกครื้นเออ น้องโทชชัยว่าไงคะในจุดนี้มองจากรูปแล้ว
มองแล้วอยากกลับบ้าน
มองแล้วอยากกลับบ้าน น้องชลชน โดดเดี่ยวนะคะ ทีนี้ในความมืดถ้าเกิดเราเดินไปในช่องตรงนี้ที่เรามองเห็นนะคะ เราอาจจะเจอป่าหรืออะไรก็ได้ที่น่ากลัว มันคือจิตสำนึกแล้วแต่เราจะคิด แต่บางคนอาจจะไม่คิดอย่างนั้น บางคนบอกว่าฉันอาจจะคิดถึงทุ่งหญ้ากว้างไกลอ่าทุ่งหญ้ากว้างไกลเนี่ยมันจะสอดคล้องกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องความปลอดภัย แต่สไลด์นี้ขอข้ามไปเลยนะคะ พอดีว่าเปลี่ยนเนื้อเรื่องกระทันหันเพราะมีคนได้พูดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันตรงนี้ว่าความปลอดภัยจริง ๆ มันจะหมายถึงอะไร มันก็จะหมายถึงสิ่งที่ไม่ให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพวกเราทุกคน ทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันมาทำงาน นอกจากเรื่องเงิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรื่องของชีวิตด้วย บั้นปลายของชีวิตของเรานั่นเองใช่ไหมคะ บั้นปลายของชีวิตของเราอยากจะมีความสุขอ่าอยากจะมีเงินใช้อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นอยู่รักษาให้มันรอดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ไปดูข่าวต้นชั่วโมงกันก่อน
With any luck, I should be head chef by next year. I've got this amazing fiance who I won't be marrying this weekend because I'm about to be in a terrible accident. But really, I should have cleaned up the grease over there, and they should never put the deep fryer so close.
Somebody, somebody help me!
โอเค ในภาพเป็นยังไงบ้างในคลิป อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเราไหม เราเห็นอะไรคืออันตรายที่เกิดขึ้นในภาพ อะไรคะ ได้สังเกตกันไหม หรือมองแต่ผู้หญิงเออน่ารักน่ารักเนาะพี่ก็ชอบเมื่อกี้ตอบมา น้องตอบว่า พื้นมันเป็นไงคะ พื้นลื่นนะคะอาจจะด้วยตัวบุคคลในที่นี้เรามองเห็นอันตรายที่จะเกิดกับผู้หญิงคนนี้ไหมตั้งแต่อะไรคะ ตั้งแต่อะไรเลยตัวเขาเอง พูดมาก ขอบคุณมากค่ะคุณชลชน <laughs> เขาพูดนะคะมันเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันเวลาทำงานนะคะจะไปก็สิบจะไปเมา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 ก็ไม่ไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการจะทำงานก็จะต้องทำด้วยความตั้งใจทีนี้การยกของ ในมือเขามีอะไรไหม การยกของร้อน สังเกตไหมเอ๊ะเหมือนไม่ได้มาด้วยกันเลยอะมองหรือเปล่าคะ <laughs> อ่าไม่มีของยกเนาะแล้วทีนี้พื้นเป็นไงคะ ลื่นนะคะซึ่งไม่รู้ว่าคนที่ทำเกิดจากตัวเขาหรือเกิดจากเพื่อนที่เข้ามาทำนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้มองอาจจะเมาก็สิบอยู่นะคะอาจจะทำให้ลื่นและเกิดอันตรายขึ้นได้นะคะสิ่งที่เรามองเห็นทีนี้ไปดูในองค์กรของเราจริงๆเลยภาพที่มองเห็น เป็นยังไงบ้าง เราเจอกันทุกวันแหละเราเดินเข้าห้องน้ำกันทุกวันตรงนี้เป็นตรงหน้าล็อกเกอร์เนาะเอ๊ะทำไมมันรู้สึกไม่ปลอดภัยแต่ในส่วนตัวของเราทุกคนรู้แต่ไม่มีใครแจ้งไม่มีใคร report ใดๆนะคะมาดูภาพนี้ตรงนี้เหมือนกันนะคะตรง cooler น้ำเนาะก็จะมีผ้าอันนี้ก็ซึ่งอาจจะเป็นในส่วนของเรื่องของไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะถัดมาทางลื่นนะคะกำลังทางขึ้นของโรงแรมนะคะก็จะมีทางลื่นอยู่แล้วก็ใน canteen ในครัวของเราจะเห็นว่ามีอันตรายมากมายเลยซึ่งทุกคนมองเห็นแล้วว่ามันไม่ปลอดภัยแหละทีนี้สไลด์นี้ขออนุญาตข้ามนะคะเพราะมันเป็นเรื่องอีกส่วนตัวหนึ่งมาดูขำๆกันบ้างเป็นไปได้มันจะเกิดขึ้น เป็นไปได้ ทีนี้นะคะสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนได้ร่วมกันมีใครรักตัวเราเท่าตัวเราไหม มีแม่ แม่รักแล้วแม่อยู่กับเราได้ตลอดไปไหม ไม่เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรักตัวเองก่อนความปลอดภัยก็เหมือนกันถ้าเราไม่มองว่าเราจะสร้างความปลอดภัยให้ตัวเองแล้วใครจะมาสร้างความปลอดภัยให้กับเราขอบคุณมากค่ะ
ผมมาจากบริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงนะครับ มาโครงการ อบรมเป็นวิทยากรในครั้งนี้นะครับรู้สึกว่าสิ่งที่ได้เนี่ย มันจะ มันจะเหนือความคาดหมายนะครับจากที่เราเคยอ่านหนังสือ นะครับจากประสบการณ์ต่างๆนะครับก็คิดว่าคงจะ ไม่ได้เท่ากับที่เรามาอบรมในครั้งนี้นะครับจากนักพูดระดับประเทศนะครับแล้วก็จากบรรยากาศนะครับจาก ผู้ที่เข้าร่วม หลายๆหน่วยงานนะครับทำให้เราได้เห็นบรรยากาศนะครับความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราอาจจะพบจะเจอนะครับในการที่เราจะไป ดำรงเป็น วิทยากรนะครับในหน่วยงานต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมมองว่า โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่พัฒนาระดับวิทยากร มือสมัครเล่นนะครับเพื่อที่จะเป็นวิทยากร มืออาชีพได้ดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นถ้าว่ามี ผู้ที่สนใจนะครับก็อยากให้เข้ามารวมโครงการโครงการนี้นะครับขอบคุณครับ
มิงนะคะมาจากโรงแรมนะคะสายงานโรงแรมก็คือโรงแรมตรีศาลาที่ภูเก็ตนะคะจริงๆแล้วทำงานมาเนี่ย ถึงแม้จะอยู่ในฝ่ายทรัพยากรบุคคลเองเนี่ยแต่จากที่ ทำงานมาเนี่ยนึกว่าเราทราบ เรื่องของความปลอดภัยมากพออยู่แล้วแต่พอมาเรียนแล้วเนี่ย ได้รับความรู้มากกว่าที่คาดหวังเอาไว้นะคะเราก็มีโอกาสได้ เรียนกับอาจารย์ที่มีประสบการณ์สูงๆนะคะอย่างอาจารย์สุขุมเองนะคะหรือว่าอาจารย์เหมเองซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆนะคะโอกาสแบบนี้นะคะยังไงต้องขอบพระคุณมากแล้วก็ได้มีโอกาส ร่วมเรียนกับเพื่อนร่วมงานหลายๆสายอาชีพนะคะแล้วก็ได้ความรู้กลับไปอีกเยอะมากค่ะขอบคุณค่ะ
กับป้องก็มาจากจังหวัดพังงานะครับ มาทำงานภูเก็ตนี่ก็สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็เลยเนี่ยก็ทำทำงานภูเก็ตบริษัทก็ส่งมาอบรมเรื่องนี้ โดยปกติผมก็เป็นคนอบรมอยู่แล้วนะครับ การได้เข้ามาอบรมในคอร์สเนี้ยเป็นการเพิ่มทักษะความรู้ทำให้เรามีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับทำให้การแสดงออกนะครับ เป็นข้อที่น่าสนใจมากนะครับ คนที่คิดว่ารู้แล้วอย่าอย่าคิดว่า รู้แล้วนะครับ ถ้าคุณได้เข้ามาอบรมคอร์สเนี้ยคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณรู้ อาจจะมีอะไรที่เพิ่มเติมที่คุณต้องรู้อีกเยอะนะครับ
อ่าผมวิทยาทุกเกษมนะครับ มาจากสหกรณ์โคนมจังหวัดปัตตานีนะครับอ่าวันนี้ก็รอบนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับที่ได้เข้ามารวมในการฝึกอบรมครั้งนี้นะครับ หลักสูตรวิทยากร ซึ่งได้รวมฝึกอบรมโดยวิทยากรระดับประเทศนะครับ ซึ่งไม่ใช่เราเข้าถึงได้ง่ายๆแต่เป็นโอกาสนะครับ เราก็เข้ามาสัมผัส ซึ่งคำว่าระดับประเทศจริงๆ แล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เราก็ได้ประสบการณ์ ซึ่งศาสตร์ของการเป็นวิทยากรนี่ครับ มันเป็นศาสตร์ที่ว่า อ่า มีเทคนิคมากมายครับ เราไม่มีคำว่าพอครับที่จะว่าเก่งแล้วหรือไม่เก่งครับ แต่ว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยเราสามารถพัฒนาให้เป็นมืออาชีพเป็น ผู้ถ่ายทอดให้ความรู้กับคนอื่นนั้น มันเป็นศาสตร์ที่ว่าว่า ถือว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงครับ เราได้พัฒนาตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผมขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวคณัสนันท์นามสกุลทองศรีหนุนนะคะชื่อเล่นชื่อนิกนะคะ บ้านเกิดอยู่พัทลุงค่ะ บริษัท ซี เอส Engineering Maintenance and Services จำกัดนะคะ ซึ่งอยู่สิงหานครนะคะ เป็นบริษัทเกี่ยวกับปิโตรเคมีนะคะ ปิโตรเลียมนะคะ แก๊สในทะเลนะคะ ก็วันนี้ได้ ความสนับสนุนมาจาก บริษัทนะคะนายจ้างนะคะที่สนับสนุนให้ได้มาอบรม วิทยากรผู้อบรม ลูกจ้างเข้าไม่ในวันนี้นะคะ ก็ ที่สำคัญนะคะ ที่จะลืมไปไม่ได้ก็คือนายจ้างสองนะคะก็คือเพื่อนร่วมคลาสนะคะสามก็คือบริษัทที่จัดให้มีแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือวิทยากรนะคะท่านวิทยากรสุขุมนวลสุกุลท่านเสน่ห์นะคะที่ได้มาให้เทคนิคความรู้ในวันนี้มากมายเยอะแยะมากมายนะคะ จากที่คิดว่ามีอยู่แล้ว คิดว่าดีอยู่แล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันน้อยไปด้วยซ้ำขอเชิญเชิญ ท่านวิทยากรทุกคนนะคะที่มีหน้าที่อยู่ที่บริษัทหรือว่า เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพนะคะ เชิญชวนกันมาในคอร์สนี้นะคะ ขอบคุณมากร้อยจังหู้ค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุธิราสันทัดการนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรมโรงแรม Holiday Inn Resort ภูเก็ตนะคะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาผ่านการฝึกอบรมกับบริษัท Factory safeclub นะคะวันนี้เนี่ยดิฉันก็ได้มีโอกาสได้มาพบกับท่านวิทยากร ซึ่งมีชื่อเสียง แล้วก็เป็นมืออาชีพอย่างมากๆเลยสองท่านด้วยกันนะคะ ก็คืออาจารย์สุขุมนวลสกุลแล้วก็อาจารย์เหมนะคะสำหรับท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรม มีประสบการณ์มายาวนานแล้ว ขอว่าอย่าคิดว่าตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้วแล้วนะคะ เรายังเหมือนน้ำครึ่งแก้วค่ะ เรายังสามารถเติมเต็มได้อีกค่ะ เหมือนกับดิฉันในวันนี้นะคะ ได้ประสบการณ์อะไรไปเยอะเลยโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าปกติเราจะเทรนในเรื่องทั่วไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเราอาจจะมีประสบการณ์น้อยนิดนะคะ และขอสามคำนะคะแรงได้ถ้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณิษฐาตุ้มสังทองนะคะ จากโรงแรมอันดารานะคะ ทีนี้วันนี้นะคะได้มีโอกาสเข้ามาร่วมอบรมกับอาจารย์ระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุขุมหรือว่าอาจารย์เหมนะคะ จะบอกว่ามันสุดยอดมากสำหรับการเทรนซึ่งไม่เคยเจอจากที่ไหนมาก่อนแน่นอน คุณจะได้พบกับเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ แล้วก็วิทยากรที่เก่งๆระดับประเทศ พร้อมทั้งจะได้ให้ความรู้ในส่วนของการที่จะเป็นวิทยากรนะคะ เพื่อนๆก็น่ารักทุกคนเราจะมาร่วมกันแชร์นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนาะได้เข้ามาอบรมคอร์สนี้เป็นคอร์สที่เยี่ยมจริงๆนะคะ จากบริษัท Factory safeclub นะคะ ยังไงเราจะฝากอันนี้ไว้ให้ท่านดูนะคะ ถ้วยที่หนึ่งที่เราให้ดู เราจะบอกท่านว่าพูดได้ถ้วยเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ